ช่วงนี้เรามาพูดคุยกันครับเรื่องโครงการท่าวังผาโมเดลต้นแบบบูรณาการจัดการปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ท่านนายกเนี่ยได้ลงพื้นที่นะครับไปสำรวจตรวจสอบในพื้นที่จังหวัดน่าน
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พบว่าเรื่องของปัญหายาเสพติดเนี่ยมันเกิดขึ้นมานานแล้วล่ะแล้วก็มีแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องยกเป็นวาระแห่งชาติและจะใช้อำเภอท่าวังผาเนี่ยแหละครับเป็นพื้นที่ต้นแบบในการจัดการปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดน่านส่วนแผนการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาตรงนี้จะเป็นอย่างไรและโครงการท่าวังผาตรงนี้เนี่ยมีรายละเอียดอย่างไรเนี่ยเราจะไปพูดคุยกันนะครับกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านครับท่านชัยนรงค์วงศ์ใหญ่ครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ว่าคะโครงการท่าวังผาโมเดลค่ะมีรายละเอียดยังไงบ้างคะ
ท่าวังผาโมเดลเป็นต้นแบบในการแก้ปัญหายาเสพติดของจังหวัดน่านนะครับซึ่งจังหวัดน่านเป็นพื้นที่นำร่องในการแก้ปัญหา ในหลักการก็คือว่าจะมีการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนโดยใช้ชุมชน เป็นหัวใจสำคัญในการช่วยแก้ปัญหาครับ
ครับ
ค่ะ
ครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นต้นแบบในการบูรณาการ แล้วก็จะขยายผลไปจังหวัดต่างๆอย่างยั่งยืนทุกมิตินะครับ
ครับ
ทั้งการป้องกันปราบปรามบำบัดรักษาแล้วก็ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้ไม่หวนกลับไปเสพซ้ำอีกนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราทำร่วมกันพร้อมกันกับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่ได้เร่งดำเนินการซึ่งตอนนี้ก็ เราเลือกพื้นที่ต้นแบบของน่านก็คืออำเภอท่าวังผาเป็นอำเภอแรกครับ
ครับ
ค่ะ
ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อวันที่30มิถุนายนที่ผ่านมานี้
ครับ
ตอนนี้ก็จะขยายผลไปอีก14อำเภอที่เหลือของจังหวัดน่าน ให้จบภายในกันยายน67นี้ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วทำไมเราต้องเลือกอำเภอท่าวังผาล่ะครับเป็นพื้นที่ต้นแบบครับพื้นที่นี้มีความพิเศษยังไงอะครับท่านฮะ
ท่าวังผาเป็นอำเภอขนาด ไม่ใหญ่นัก
ครับ
แล้วก็อยู่ทางด้านทิศเหนือของจังหวัดน่าน เป็นพื้นที่เสี่ยง พื้นที่หนึ่งครับก็เป็นเส้นทางลำเลียงยาเสพติด แต่ไม่ใช่เป็นเส้นทางหลักนะครับเพราะว่าเส้นทางหลักเนี่ย
ครับ
ปกติจะไม่ผ่านจังหวัดน่านเพราะไม่ได้เป็นทางผ่านไปที่จังหวัดไหนเลยนะครับสำหรับจังหวัดน่านเนี่ยแต่ว่าจะมีการลำเลียงบ้างในกรณีที่เส้นทางลำเลียงหลักนะครับเช่นเชียงรายหรือเชียงใหม่เนี่ยก็ถูกกดดันอย่างหนักนะครับผู้ค้าก็จะ เปลี่ยนมาใช้เส้นทางท่าวังผาบ้างนะครับและที่สำคัญก็คือท่าวังผาเป็นพื้นที่ที่ชุมชนเข้มแข็งครับ
ครับ
ชุมชนนะครับแล้วก็เครือข่ายการทำงาน ในพื้นที่อำเภอท่าวังผามีความเข้มแข็งมากเราจึงใช้ท่าวังผาเป็นอำเภอต้นแบบครับ
ครับ
ค่ะ
พูดถึงแผนในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดของจังหวัดน่านล่ะครับเรามีแผนยังไงบ้างครับ
แผนคือในขั้นเตรียมการเนี่ย เตรียมการก็คือตั้งแต่วันที่3ถึง14มิถุนายนเนี่ย เราได้บูรณาการได้เอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งหมดเนี่ย มาวางแผนร่วมกันครับหลักๆก็จะมีฝ่ายข้าราชการพลเรือนนะครับ แล้วก็ ฝ่ายทหารแล้วก็ฝ่ายตำรวจสามกำลังหลักเนี่ยครับก็จะประกอบทีมซึ่งเป็นทีมทั้งทีมการทำงานระดับจังหวัด ทีมระดับอำเภอแล้วก็ลงไปลึกถึงระดับตำบลหมู่บ้าน ส่วนการปฏิบัติการก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่15ถึง30มิถุนา ก็คือใช้เวลาเนี่ยครับ15วันนะครับ
ค่ะ
ครับตรงนี้เนี่ยวิธีการก็คือว่าเราจะต้องลงไปประชาคม ตำบลต่างๆของท่าวังผาทั้ง10ตำบล91หมู่บ้านครับ
ครับ
ประชาคมก็เพื่อว่าไปพูดคุยพบปะทำความเข้าใจกับชาวบ้านนะครับว่าให้เข้าใจในแนวทางการทำงานว่าเรากำลังจะทำอะไร ก็คือ อาจจะใช้คำว่า re-x-ray ได้นะครับ
ค่ะ
หลักการ re-x-ray ก็คือสร้างความเข้าใจ แล้วก็ขอความร่วมมือในการตรวจปัสสาวะครับ ตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดในกลุ่มเป้าหมายอายุ 12 ถึง 16 65 ปีซึ่งนี้จะเป็นกลุ่มประชากรที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ
ค่ะ
เป้าคือต้องให้ครบ 100% ครับภายใน 30 มิถุนาซึ่งจะเป็นต้นแบบให้ขยายผลไปสู่อำเภอต่างๆได้นะครับซึ่งเบื้องต้นจากการ re-x-ray เนี่ย เราพบ ยอดนะครับผู้เสพนะครับ192 รายครับ
ครับ
จากประชากรกลุ่มเป้าหมายทั้งหมด 22,700 คน ซึ่งถามว่าอาจจะถามว่าเอ๊ะแล้วจับตรวจฉี่หมดทุกคนหรือเปล่าของอำเภอ
ค่ะ
ฮะ
ก็เรียนย้ำว่าจับตรวจหมดครับ
อืมค่ะ
โอ้
ก็ตรวจหมดก็ได้ยอดอยู่ 99.87% ก็คือ ทุกคนก็ให้ความร่วมมือหมดไม่เว้นพระสงฆ์องค์เจ้าอะไรก็มาตรวจด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ ตอนเนี้ยก็ถือว่าเราเกือบครบ 100% ก็จริงๆก็มีหลบหนีอยู่ 45 คนเอง
ฮะ
แต่เราก็ทราบแล้วแล้วก็ตามจับกลุ่มมาได้15
ค่ะ
คนแล้วนะครับ
ครับ
จากการรีเอ็กซเรย์ก็พบว่า
ค่ะ
192 รายเนี่ย เป็นผู้เสพ วิธีการก็ต้องส่งไปบำบัดครับ
ครับ
บำบัดก็ต้องมีการประเมินว่าถ้าอาการสีเขียวไม่เป็นอะไรมากเนี่ย ก็จะเข้าระบบบำบัดก็เรียกว่า MET โปรแกรมของโรงพยาบาลจังหวัดแล้วก็โรงพยาบาลท่าวังผา
ค่ะ
ส่วน ที่ อาจจะเป็นคนหนุ่มหน่อยนึงหรืออาจจะมีอาการก้าวร้าวนิดนึงเนี่ยก็ส่งเข้าบำบัดที่ มณฑลฐานบกที่38ครับที่เป็นค่ายทหาร
ค่ะ
ส่วนที่เป็นสีส้มสีแดงเนี่ยก็คือมีอาการ แบบ หวาดวิตกมีอาการคลุ้มคลั่งนะครับจิตเวชเนี่ยครับก็จะส่งรักษาที่โรงพยาบาลน่านครับ2
ฮะ
ราย
อืม
ครับก็ ตรงเนี้ยนะครับ ต้องทำควบคู่ไปกับการ จับกุมขยายผลด้วย
ครับ
เพราะว่าทางฝ่ายปราบปรามก็จะขยายผลครับก็จะจับกุม แล้วก็ไปยังเครือข่ายของ ผู้ค้า เพราะว่าหัวใจสำคัญก็คือว่าหลังจากที่ผู้เสพแล้วเข้าบำบัดแล้วเนี่ยพอกลับเข้าไปในชุมชนเขาจะต้องไม่กลับมาเสพซ้ำเพราะฉะนั้นถ้ายังมีผู้ค้าอยู่ก็มีความเสี่ยงสูงนะครับตรงนี้ก็จะมีการ เน้นการป้องกันไอ้การกับปราบปรามอย่างจริงจังด้วยครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะจากการดำเนินการตามแผนต่างๆตามขั้นตอนต่างๆมาเนี่ยนะคะเรามีตัวชี้วัดในการดำเนินการอย่างไงมั้งคะ
ตัวชี้วัดของเราเนี่ยคือมันเป็นขั้นตอนนะครับขั้นตอน re-x-ray เนี่ยเราก็ กำหนดตัวชี้วัดว่า 100% นะครับในการ re-x-ray หมายถึงว่าการตรวจสารเสพติดในปัสสาวะของประชากรในกลุ่มเสี่ยงนะครับ
ครับ
ค่ะ
12 ถึง 65 ปี นะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเข้าสู่การบำบัดแล้วเนี่ย ผู้ที่บำบัดต้องไม่กลับมาเสพซ้ำอันนี้เราก็ตั้งเป้าไว้ 100% เหมือนกันครับนะครับ
อืมค่ะ
ปัจจัยสำคัญก็คือว่ามันจะมีกระบวนการหนึ่งที่ทำไปพร้อมๆกันกับการบำบัดก็คือการสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนครับให้มีคณะกรรมการของชุมชนให้มีเครือข่ายในการที่จะเข้าไปดูแลแล้วก็ ให้คำแนะนำให้กำลังใจให้กับ ผู้บำบัดครับ ผ่านกลไกของกำนันผู้ใหญ่บ้านเครือข่ายอสมแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านคือชุดชรบ ซึ่งเราก็ได้อบรมชุดชรบ แล้วก็ให้ทุกคนได้มีจิตมุ่งมั่นในการที่จะอาสาเข้าไป ดูแล ผู้บำบัดที่กลับเข้าไปในชุมชนครับ
ครับ
ค่ะ
พูดถึงปัญหายาเสพติดเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาระดับชาติเลยครับเรื่องของการทำงานล่ะครับมีปัญหาและอุปสรรคในการทำงานไงบ้างครับท่านผู้ว่าครับ
ก็แน่นอนครับการทำงานก็จะมีปัญหาในพื้นที่บ้างนะครับ อย่างเรื่องของการตรวจสารเสพติดเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็ใช้งบประมาณ
ครับ
ชุดตรวจก็ประมาณชุดละ30 บาท
ฮะ
ชุดเนี้ยถ้าเรา re-x-ray 100% เนี่ยใช่ไหมฮะมันก็จะใช้งบประมาณที่สูงแต่ว่านี้เราก็ใช้หลักการก็คือให้ท้องถิ่นครับอบต.เนี่ยได้ช่วยอุดหนุนงบประมาณนะครับแล้วก็กำลังของเจ้าหน้าที่
ค่ะ
จะไม่พออย่างเช่น เจ้าที่ของทหารเนี่ยฝ่ายทหารกับตำรวจเนี่ยก็จะมีน้อยกว่า ฝ่ายของทางปกครองนะครับเพราะปกครองเรามีเครือข่ายครอบคลุมทุกตำบลหมู่บ้านเนี่ยแต่ตำรวจทหารเนี่ยก็มีข้อจำกัดนั่นก็ต้องหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนหรือดึงกำลังจากพื้นที่ข้างเคียงมาช่วยด้วยนะครับ
ครับ
ผมแต่ว่าดีครับดีที่น่านเนี่ยก็คือด้วยพื้นฐานของชุมชนเนี่ยก็จะมีความเข้มแข็ง ในครัวเรือนในชุมชนรู้จักกันหมดครับเพราะนั้นก็จะง่ายต่อการ
ฮะ
ติดตามในการที่จะเข้าไปให้คำแนะนำอะไรต่างๆทั้งหลายครับ
ครับ
ค่ะ
โอ้เจอปัญหาใหญ่แบบนี้แล้วมันต้องเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลและปัญหาค่อนข้างซับซ้อนผู้ว่าหนักใจไหมครับ
อ๋อก็ ก็คือเราเป็นถูกวางให้เป็นจังหวัดต้นแบบนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ย ทุกคนครับช่วยกัน
ครับ
ค่ะ
ทุกคนช่วยกันนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งต่อไปเนี่ยจะต้องมีการขยายผลไปที่ทุกจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นด้านเราก็อยากทำให้เป็นต้นแบบจริงๆนะครับเพื่อที่จะ ให้เกิดความสำเร็จในการที่ทุกจังหวัดจะได้เอาไปเป็นต้นแบบในการดำเนินการต่อได้ครับ
ครับ
ค่ะ
ท่านนายกลงพื้นที่จังหวัดน่านเมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วก็มีการพูดคุยเรื่องนี้เป็นพิเศษด้วยนะครับท่านนายกให้ความสำคัญเป็นพิเศษท่านผู้ว่า เห็นว่ายังไงครับ
ครับ
ครับ
อ๋อครับครับท่านลงมาจังหวัดน่านเพื่อมาดูงานนะครับดูงานแล้วก็ศึกษาพื้นที่ต้นแบบเมื่อวันที่ 27มิถุนาที่ผ่านมานี้ครับท่านก็
ครับ ครับ
ให้กำลังใจในการทำงานทุกคนแล้วก็
ครับ
ท่าน บอกว่าจะนำโมเดลของท่าวังผาเนี่ย ไปขยายผลให้ครอบคลุมทั้ง 76 จังหวัดครับซึ่งก็กำหนดเป้าหมายว่าภายในเดือนกรกฎาคมกันยา
ค่ะ
ภายในเดือน
ค่ะ
ครับ
กันยา 67เนี่ย
ค่ะ
ก็ ทุกจังหวัดเนี่ยก็จะต้องเป็นจังหวัดสีขาวแล้วก็ปลอดยาเสพติดปลอดทั้งผู้ค้าแล้วก็ผู้เสพครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อการขยายผลเนี่ยก็จะเป็นแต่ละบริบทแต่ละจังหวัดละนะครับก็จะมีความแตกต่างกันออกไปในวิธีดำเนินการครับ
ครับ ครับก็เป็นกำลังใจ
แต่ว่าหลักๆก็คือใช้แนวทางของท่าวังผาโมเดลนี่แหละครับขยายผลไปครับ
ค่ะ
ครับครับก็เป็นกำลังใจให้ท่านผู้ว่าแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับในการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับวันนี้ทางรายการขอบคุณท่านผู้ว่ามากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านชัยนรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของโครงการท่าวังผาโมเดลนะฮะเป็นต้นแบบการบูรณาการจัดการปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับ